มาร่วมงานศพครับป่าเข้างาน อ่าดู
ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีการเกิดมีความแปรปรวนก็ต้องมีความดับไป
โอ้โห
ในที่สุดนั้นสุภาษิตในเบื้องต้นที่กล่าวว่า
เอาเดินไปดิ นี่เขาเผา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 ศพแล้วก็เผา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนเป็นต้น
เผาปูนได้วะ
อนิจจาแปลว่ามันมีความหมายว่าสังขารของเรา จริงๆสังขารก็คือการปรุงแต่ง
เขาอยู่ด้วยได้ป่ะ
การปรุงแต่งของร่างกาย จึงบอกว่ามันไม่เที่ยง มันไม่คงอยู่ และมันก็ไม่ถาวร มันถาวรในเมื่ออายุก็อย่างน้อย ผ่านจากยี่สิบห้าถึงสามสิบผ่านไป มันก็ ร่างกายมันก็จะเกิดความ ล้าขึ้น พอได้ใช้มานานอย่างนี้ ก็เลยจึงเรียก ตลอดไปก็วนเวียนกันไปเป็นตามเป็นธรรมดา ของ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น มนุษย์หรือ
บุษบกเดี๋ยวนี้มันวัดไหนวัดนั้นเลยนะ
เมื่อมันถูกเป็นเปลี่ยน
แล้วก็ปล่อยไปเลยมันดับก็ดับไป
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไฟแดงขึ้นคือมันดับอยู่แค่นั้นเอง
ครับเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ประกอบพิธีต่อไปนะครับ
วัดวัดเนี่ยเดิมทีเขาชื่อวัดธรรมวุฒาราม เราก็มาเปลี่ยนเป็นวัดใหม่บางปืนเพราะเหตุที่ว่าเขาไม่มีบันทึกเกี่ยวกับชื่อวัด
อันไหนครับ
อ้าวเขาให้มาทำลวดลายตรงนี้กันเลยไปดูอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
จัดต่อก็ได้นะครับ
โอ้โหตายห่าแล้ว ไอ้นาย ครับ นับแผ่นเนี่ยถ้านับแผ่นจะรู้ขนาดเอาแผ่นเต็มนะ
ครับผม ยกผ้าขึ้นจบแล้วนะครับขออนุญาตกล่าวนำนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง
ไม่ใช่นับแนวเดียว เจ็ดแผ่น
นามะรูปังอนัตตา
เจ็ดแผ่น คูณ คูณเมตรยี่สิบเด้
วางฝาผ้าที่ภูษโยมได้เลยครับวางฝาผ้าที่ภูษโยม
คูณเมตรยี่สิบก็นี่แผ่นไม่เต็มแผ่นนี้ใช่ไหม ใช่ครับ
ครับ
แผ่นนี้ก็อยู่ประมาณสัก
แล้วก็ประนมมือไว้นะครับพระคุณเจ้าจะพิจารณาต่อไป
ห้าสิบ
พร้อมแล้วนิมนต์ครับ
เมตรยี่เออเมตรยี่คูณ คูณเจ็ดเด้
อ
ครับ
นิจจาวัฏสังขา
เมตรยี่ครับ
รวมเลย
ราอุปาทวยธรรมิโน
รู้สึกใจเลยพูดธรรมชาติคนชอบดูอะไรที่มันเรียวๆ
อุปัชชิตวานิโรชันติสัพภูปสโมสุโข
เรียวๆก็หมายถึงว่าจริง ๆ จริงๆคลิปพระนี่ไม่ค่อยมีใครดูหรอก
สัพเพสัตตามรันติจามรัน
แต่ว่าถ้าพูดอะ ดู
พ่อคุณแม่นะครับ
ถ่ายครับ
เมตรยี่สิบมาร้อยยี่สิบเซน
คุณพี่คุณน้องนะครับรวมทั้งญาติๆนะครับได้มาร่วมกันใน
เอาได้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  คูณเจ็ด
แปดร้อยสี่
การถวาย
แปดเมตรสี่สิบน่า
แปดเมตรสี่สิบ
เครื่องการเทศและมหาเทศแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อยู่เก้าเมตร เก้าเมตร แล้วส่วนสูงอ่ะสองแผ่นต่อสองสี่
นะครับ ด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
สี่เมตรแปดสิบ แสดงว่าเป็นสิบคูณ สิบเมตรคิดง่ายๆเลยสิบเมตรคูณ สิบเมตรคูณ สี่เมตรแปดสิบคูณห้าแหละ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แผ่นใหญ่
ใหญ่เลย
อ๋อทำลอกไว้รอนะ
อะ
มันทำลอกไว้รอแล้วฮะ
เขาจะขึ้นม่านไง
อ๋อทำม่านเหรอ
ม่านไม่ดีม่านมันก็สวยดีมันมีมิติไง
ครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนำกรวดน้ำ
สวยดีแปลกใจปะ เนี่ยมันเหลือแค่
เพื่ออุทิศการผลศพ
ทานิตุติ
อ๋อประตูมีประตูปิด
ระโส ยะถา
สงสัยเหมือนกันแหละ
โย
โอ้โห
ปิดไปแล้ว
วิวัชชันตุสัพพะโร
เดี๋ยวไปถามเจ้าว่านี่เป็นห้องอะไรอ่ะเขาคงมองสงสัยเหมือนกันแล้วว่า
โค
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิ
มึงจะขึ้นมาทำไม อ๋อไปเตาน้ำมันเหรอ
ริสนิจัง
ไม่รู้ครับ
เออดีนะฮะ
วุฒาปจายโนจัต
ดีนะเขามีเจ้าภาพ โอ้ผมยังปิดเตาไว้นี่อยู่เลย
โรธรรมาวาทันติอายุวันโน
เตาถ่าน แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าปีมีสามสี่ศพ
สุขัง ภะ รังภวันตุ
เอาบูลลี่เขาอีก
ไม่
สัพพ
แล้วสีเพชรนี่
ของผม
มังคลัง
แพงมาสามเดือนสี่เดือนแล้วนะ
อานุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสที
ใช่ ก็ดอปล่อยเตาเย็นเลยอ่ะ
คุณรุจิราภาคุ้มภักดี คุณสิงหาคุ้มภักดีและคุณปัทมาแพรอัดขอได้เชิญทั้งเจ็ดท่านได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าสี่มุม ขอกราบเรียนเชิญทั้งเจ็ดท่านด้วยความเคารพครับ
อ่ะส่งส่งให้เขาเลยส่งให้เขาเลยไม่เป็นไร ได้ชุดเดียว ชุดหลักได้ชุดเดียว ครับครับรับผ้าคนละผืนเลยครับรับผ้าคนละผืนเลยครับ อ่า อ่าแล้วเอาตั้งใจรับตามนะครับ อ่ะ อ่ะไปจับที่กันจับกัน นานามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา นามรูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ครับและขอกราบอาราธนา พระ
เอาด้านในสองผืนครับด้านในผืนหนึ่งอับด้านใน
สหภาพสิริปัญโย
ขอโทษครับ
พระสมชายจิตตมโน พระเด่นวัดศรีเพชรพัฒนาและพระคุณเจ้าวัดศรีเพชรพัฒนาอีกหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าสี่มุมขอกราบอาราธนาทั้งสี่รูปด้วยความเคารพครับ สุนทรกิจสมุทร คุณศักดิ์ชัยบุญพวง ขอกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่หนึ่ง ขอกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
อันนี้นี่มันกล้องหรือวิดีโอ
ช่องวิดีโอ
เรื่อง
ทำเป็นช่องไงทำเป็นช่อง เวลาไปนะ
อันนี้อันนี้วัดได้ใช่ไหม
อะไรนะ
มันใช้สแกนได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับอ่ะหนูยืนมา แต่แล้วยืนด้านข้างได้เลยครับ
ครับและขอกราบอาราธนาพระ วิทยาธรรมวโรวัดใหม่บางปืนเป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสุกุลชุดที่หนึ่งขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ไปที่นู้นเลย
จับด้วยกันจับด้วยกัน
ไม่ต้องเลย
มา บอกนะจับด้วยกัน
เอ้ยทำไม ไปไปติดโดนนะ ยืนยืนข้างแถว
ไปที่นู้นเลยครับไปที่นู้นเลยไปที่นู้นเลยไปที่นู้น
ครับและขอกราบอาราธนา พระ วรรณชัยวรรณทโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดใหม่บางปืน เป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสุกุลชุดที่สอง ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
โอเค พนมมือพนมมือ
ลบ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 
มือ คุณลิขิตติดอบตนะคุณลิขิต
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ป้องยังไม่เข้ามา สจกำลังมาโทรตามอยู่สาธุ
ครับและขอกราบอาราธนาตัวแทนของพระเดชพระคุณพระครูสถิตสมณวงศ์ ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบางสกุลชุดที่สามขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติเตสัง วูปะสะโม สุโข
ครับขอบพระคุณทางสี่ท่านครับ และในลำดับต่อไป ครับและขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระครูสาครวชิราภรณ์ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดศรีเพชรพัฒนา เป็นองค์พิจารณาพระไตรบางสกุลชุดรองประธาน ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับทางอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาครับขอบคุณท่านทั้งทุกท่านครับเรียนเชิญนะครับ ครับและในลำดับต่อไป จะเป็นการทอดพระไตรชุดมหาบังสกุลหรือชุดประธานในการประชุมเพลิงในครั้งนี้ ทางคณะท่านเจ้าภาพมีความยินดีขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสมจิตจริยะประเสริฐศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากระเทียนและท่านสจสหรัฐตันเจริญ สมาชิกสภาจังหวัด สมุทรสงครามเขตเก้าได้เป็นตัวแทนในการทอดผ้าไตรชุดมหาบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงศพฝ่ายคฤหัสถ์ขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ครับและขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระมหาจรูญฐานะกโรหลวงพ่อเจ้าว่าได้โปรดเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรชุดมหาบังสกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงศพฝ่ายบรรพชิตขอความอนุเคราะห์เมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิอรุชันติเตสังวุปสโมสุโข
กุศล ธรรมา อกุศลธรรมาอภิยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายาสมิงสมัยเยกามวัจรังกุศลังจิตาอุปันนาโหติโสมนาสสะกตังยาลสะปโยตารูปาระมนาวาสาดาระมนาวากันดาระมนาวารสาระมนาวาปุตตาระมนาวาธรรมาระมนาวายังยังวาปนาระปตาสมิงสัมมเยปาโสโหติอวิเอโมโหติอวะปนัตตาสมิงสัมมเยอาเนเต ติปติตสมโหปนาอโรปิโนธรรมอิเมธรรมาโกตราหิตุปติโยอาระมนป จโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสัจจกปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยอุเรปปัจจโยปัจฉาชากปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยจานปัจจโยมากปัจจโยสังโยตปัจจโยเวปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยเวกตปัจจโยอเวกตปัจจโย
ดีครับ
เจอแล้วพักนี้ งานยุ่ง
งานยุ่ง
ครับสวัสดีครับ
นี่วิ่งจากที่ทำงานมาเลย
อืม
เออ ไปทีละคน
นะบทจะไปก็ไปเลยอะ
นะ ไปอะ ไปไหนต่ออยู่นี้ ไปแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว